สวัสดีค่ะมื้อนี้ สิพาไปเก็บผักค่ะ เก็บผักแค่ มึงค่ะนี่ค่ะ อุ้มบุญอยู่นี่ พ่ออูดเอามานอนแล้ว นี่ลูกสาว พ่ออูดได้เอามานอนนะคะมื้อนี้ พ่ออูดก็ไปใส่ด่างกุ้งค่ะอยู่แต่แม่ค่าย สิไปเก็บ ผักแค่ค่ะ แม่ค่ายสิถ่ายให้เบิ่งต้นผักแค่ ไปแล้วนี่ลูกสาว มืดแน่จักหน่อยอากาศ เริ่มสิค่ำแล้ว <laughs> อยากหันหน้า บ่มีแนวกินบ่มีแนวกินแม่บ่มีแนวกิน น้อย ค่ะสิพาไปเก็บผักแค่นาน อยากแล้ว นู่นค่ะลูกสาว ไปเก็บผักแค่มานี่ ผักแค่ก็ ปลูกไว้ค่ะ เอฟ ซี เพิ่นให้พันธุ์มาก็เลยปลูก ปลูกก็ งามแล้วล่ะค่ะใหญ่แล้ว ไปเก็บ นี่ค่ะต้นผักแค่ ก็หลายอยู่ เก็บไปกินกับป่นค่ะมือ วางไว้ก่อนนี่ เก็บไปกินกับป่น เก็บก่อน นี่ค่ะต้นผักแค่ เอ่อบ่ได้เก็บโดนมันก็หล่นหมดมันแก่ แก่ก็หล่นถิ่มหมด มื้อนี้สิตำน้ำพริกน้ำพริกปลาทู สิเอาไปลวก กินกับป่น สูงแท้ เจ๊เสียวถึง ก็ได้หลายแล้ว นี่ แฟงค่ะ โอ้ฟัก ปลูกไว้ทั้งฟักทั้ง อีหยังก็คนว่า บักแปบบักทั่วแปบ นั่นค่ะ แล้วแม่ไข่สิพาไป ไปอันนั้น เก็บพริกก่อน โอ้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  นี่อีกอันนึงเก็บนี่ก่อน ไปค่ะพี่น้องหมุดปลาก่อนจักหน่อย <laughs> เฮ้ย มาแล้ว เก็บพริก นั่นมีตังก็มา เอ้ย นี่ค่ะ พริก ก็สิมืดแน่จักหน่อย นี่บักพริกให้พี่น้องเบิ่ง ปลูกไว้ สิเก็บเอาไป ตำแจ่ว ตำใส่ ป่นปลาทู ค่ะ เดี๋ยวใจพี่น้องได้เบิ่งนำนี่ค่ะ นี่พริก งามๆ พูดบ่อยู่ไม่ไข่เลยถ่ายคนเดียวอยากให้พี่น้องได้เบิ่งนำ พูดไปใส่ด่างกุ้งอยู่ พริกก็งามอยู่ค่ะพอได้กิน พอได้เก็บอยู่นี่หน่วย ดก นี่ นี่ค่ะพริก ตำเปรี้ยวเผ็ดขนาด เผ็ดดี พี่ ดกดีอยู่ค่ะ ก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยหยังหลาย ขีดแต่ฮอร์โมนแน่ โดนล่ะบ่ทันได้ขีดอีก สิเอาฮอร์โมนใส่อีกอยู่ เก็บผักขิกก่อนค่ะ พอแล้วพริก สิเผ็ดใส่หลายเผ็ด พริกเผ็ดแห้ง ย่านกินบ่ได้ นี่ต้นผักขิกค่ะ เก็บผักขิกก่อน ผักขิกเอาเอามาจากป่ามาปลูกนี่ค่ะ ดอก ใหญ่ๆ ผักขิกพันธุ์ใหญ่ บ่แม่น แบบเกิดธรรมชาติถ้าเกิดธรรมชาตินี่ มันจะเป็น พันธุ์น้อย ดอกสิบ่ใหญ่อันนี้ดอกใหญ่ ลวกกินนี่หวานดี ไปลวกกินกับป่นแซ่บหวาน มื้อนั้นเอาไปผัด ผัดก็แซ่บ ผัดใส่กันกับ กับอิหยัง โอ้บัก ผักเกษตรน้ำ เพิ่นได้ผักเกษตรน้ำแม่ก็เลยแม่ขายเลยไปผัดใส่ กับผักเกษตรน้ำ โอ้นี่พริกแดง พริกแดงจักหน่อยก่อนนาน มีตัง เห็นมีตัง เห็นบ่ ไปทางใดล่ะคุณ ไปคุณ หัน อ่าออกบ่ได้เด้อ เนี่ย เขามาหยังน่ะ ไปแล้ว พริกแดงงามๆค่ะ เก็บพริกแดงจักหน่อยก่อนเห็นพริกแดง ถ้าแม่นว่า บ่เน่าถิ่มก็ คือสิได้หลายอยู่พริกแดงถ้า ใกล้สิสุกแล้วก็เน่าถิ่มหมด ก็บ่ได้ฉีดยาเนาะค่ะก็เลย เน่าถิ่มแต่ว่าช่วงนี้ ช่วงนี้เริ่มสุกแล้วบ่ค่อยเน่า สงสัยสิหมดฝน พริกเลย บ่เน่าสุกดี หมดละ ไปค่ะไปป่นปลานำกัน ค่ะพี่น้องมาดังไฟนำกัน เฮ็ดกินก่อนเฮ็ดกับข้าวก่อนมื้อนี้ ก่อไฟก่อนค่ะ ก่อไฟ ต้มปลาป่น โอ้ยุงหลาย เข้าป่าแล้วก็ยุงขบ ต้มปลาป่นก่อนค่ะ หาตะไคร้จักหน่อยก่อน ใส่ปลาแดกนัวๆต้มปั๊บต้มน้ำปลา ปลาป่น มันก็ต้องใส่ปลาร้านะ ใส่ปลาร้า ค่ะ ต้มแล้วแล้วปลา ก็ถ่าจักหน่อย ต้มบ่โดนปานใดดอกค่ะเพราะว่า เป็นปลาทูเพิ่นสุกแล้ว พ่อจะให้ น้ำ ให้ปลาปลาร้าที่เราต้มเปื่อยก็ใส่ได้แล้วค่ะ พี่น้องก็ต้ม น้ำปลาร้าแล้วแล้วต้มปลาทู สิคั่วพริก ใส่น้ำมัน ใส่น้ำมันทอดเอา
อืม
เวลาตำมันจะค่อยนัวดีมากจะออกมันๆจะหน่อย
แม่นบ่ เฮ็ดไปนั่นติ
พูดกับมาแต่ ใส่ด่างกุ้งแล้ว
แม่นบ่ โอ้ดาบขึ้นแห้งไปได้บ่มอไซค์
น้ำขึ้นแห้งสิมันนี่
อืม ผมทางแล้วไปจอดไปข้างนอกเดี๋ยว
หืม
ใส่รถใส่ไปเอา
ถ่วมทาง น้ำก็ขึ้นแห้งขึ้น
หลายหลายหมองหลายหมองนะ มันเจ้าไปบ่ได้หรอกต้องใส่รถใส่ไปเอา
จอดไว้แล้วก็ใส่รถแต้ว น้ำมาแตะทางอันนี้เด้
แล้วโคราชแล้วเนาะ
น้ำมาแตะโคราช หัวพริกก่อนค่ะ หัวใส่น้ำมันทอด ทอดแล้วจังสิต้มผักลวก
อยู่ไปแน่หิวเหรอ
อยากแล้วสิ
อืม กินข้าวแล้ว อาบน้ำก่อน
พูดไปใส่ ด่างกุ้งมาว่า น้ำขึ้นแห้ง ว่าแม่นสิท่วมด่างสิมื้ออื่น
สวมอยู่
ท่วมด่างแท้ละมื้ออื่น
นี่แค่ ขึ้นมาสมุนสมุนเนาะ
น้ำขึ้นแห้งช่วงนี้ มาจากโคราชเด้ ท่วมแท้ทั้งใต้ ปลาแตงโมหมองนั้นยังบ่ท่วมฮะ
เฮ้ย
หมองทางที่เขาไปอันนั้นน่ะ
พูดนะ
เออไปชุมพล
ท่านท่วม
เขาเฮ็ดขั้นคู่บักอย่างไง
เนี่ย เมนูหยังแน่นี่มีแต่ป่นกุ้งสิโอ้ป่นปลาทูสิ
คนประตู
เอ๊ะกุ้งก็มีอยู่ ทอดแน่จังหน่อย
ทอดแบบนี้
ทอดเดี๋ยวสิทอดเองดอก
ทอดเอง โอ้พริกให้ สุกๆก่อน เดี๋ยวมาตำ นี่ กระเด็น ถึงน้ำมันก็เลยกระเด็น พอแล้ว ต้มน้ำ ต้มน้ำไว้ถ้าเฮ็ด ไว้ถ้าลวกผัก ใส่เกลือจังหน่อยก่อน ตำปลาทูก่อนค่ะ ตำป่นแล้วค่ะพี่น้อง ตำพริกแล้วขัวแล้วก็เลยสิตำป่นแล้วเท่านี้
ใส่ป่น
ป่นปลาทู
เอาตำเบิ่ง
ล้างมือจังหน่อยกันมือติดปลาทู ผักก็สิได้
มาพี่น้องกินป่นเด้อมื้อนี้
เขาก็ป่น
กินข้าวกับป่นปลาทู
หม้อกระห้อน
อืม
แต่ลวกผักผักกับท่านได้ใส่หรอกค่ะ กินข้าวนำกัน เมียกดีแต่มือก็ได้
มันเป็นยางติจังเมียกนี่
อืม
มือออกเหี่ย นี่ครับ ตำป่น
ป่นปลาทู
ตัวตัวพริกใหม่ติ
พริกใหม่แต่แซ่บ
พริกเก่าตำบ่ได้ติ
พริกเก่าก็ตำได้หมดเก่าก็ตำได้ใหม่ก็ตำได้
ใส่ผักอีหยังผักอีหยัง
อันนี้ผักแค่
แค่
อันนี้ผักขิก
พริก กินหวานๆมันผักขิกหวานเด้เนาะ
หวานผักขิก บักเขือก็มีบักเขือในตู้เย็นแบบกิน
อันนี้ผัดมาแล้วบ่นี่ ผัดอีกบ่นี่
ผัดพริกบ่
บ่ผัด
บ่กะขัวพริกใส่น้ำมันแล้วมันก็มันแล้ว
กลัวละติ
เออขัวพริกใส่น้ำมันแล้ว
อ๋อ บ่บ่นี่ไปผัดติ
บ่บ่ต้องผัดดอก
ติ
แต่ตะมักแต่ว่าตอนนี้บ่ต้องผัด เพราะว่ามันมันอันนั้นแล้ว
ติ นึกว่าจะเอาไปผัดอีก ไปใส่ละแม่ครัว สิแล้วง่ายบ่นี่ย่างหน้าย่างหลังนี่
แล้วแล้ว
บ่พร้อมเลย
ธรรมดาแหล้วเนาะอยู่ไกล
อืมก็ต้องหาเครื่องมาไว้ หาเงินมาไว้พร้อมตัว
น้ำปลาร้ามาใส่
นั่นเอาอีกละย่างอีกละ
เอาเดี๋ยวมาตั้งมันแล้วกันได้เนาะ โอ้คือมันเกะกะหมอดำๆจะมาตั้งนี่หยัง หมอดำก็อยู่ส่วนหมอดำตัว
เอา
กระสกกระปรกพื้น
เฮ็ดกินบ้านๆจั่งเราจั่งซี้ล่ะ
นี่ ปน ใส่น้ำหลายบ่
อุ๊ยใส่หลายน้ำปลาแดก
มันก็เค็มแห้ง
อืมกินบ่หมดดอกสองเท่า
ใส่ผงนัวจักหน่อย
ใส่ๆ
ซ้ำนี่ก็อย่าว่าบ่เผ็ดเด้อพี่น้องเผ็ดขนาดนั้น
เผ็ดติ
พริก
ไอ้ซิมแหน่ ซิมเบิ่งแหน่ อืม
จางบ่
จางอยู่น้ำปลาใส่จักหน่อย
จาง อืมมันอยู่ มันทำไง
มาเด้อเบ้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยกินกับกับป่นปลามื้อนี้
ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะได้เบิ่งคลิปนำกันมื้อนี้ก็ช่วยกดแชร์กดไลค์ช่องอุ้มบุญก็ กับช่องอุ้มบุญแฟมิลี่พังอุ้มบุญก็ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องอุ้มบุญหนึ่งแค่หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ